สนุกไหม สนุกไหม
อย่าตอแหลดิเฮ้ย
เอ้ย
ไม่สนุกก็บอกให้มันหมอบต่อไปเลยพวกพี่
หมอบต่อรุ่นพี่หมอบต่อ
ดังดังดังพชร
หมอบลงไปลงไปลงไป
พชรดังดัง
ปล่อยให้มันนอนกัน มองลังนะทุกคน
เอาพชรสั่งเร็วสั่งเร็ว
ถามพี่อยากให้น้องๆ ทำโทษรุ่นพี่ไหม เออทำโทษอะไรก็ได้แล้วแต่ใคร
ลง YouTube นะ
อยากให้รุ่นน้องทำโทษรุ่นพี่
Channel เออเดี๋ยวกูลง
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นมึงหมอบให้ดีดิ
ขึ้นกันทำไมวะ
เฮ้ยมึงขึ้นทำไมขึ้นทำไมหมอบลงหมอบลง
ไหนวะ น้องกูเองโดนขึ้น
อัสสลาม
โอเคขึ้นไปตาม
ไหนน้องๆม.4 รักรุ่นพี่ไหม
อัสสลามวิดีโอมันใช้แฟลชได้ไหม
รักไหม
วิดีโอมันใช้แฟลชไม่ได้
แล้ว วันนี้สนุกใช่ไหม
ลองนอน
แต่พี่ว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะ
พี่โดนแป้ง
แล้ว จะ
อยากทำโทษอะไรรุ่นพี่ไหม
อยากให้ทำโทษไหม
จริงเหรอ
จริงไหมอ่ะจริงไหม
อยากอุตส่าห์เปิดทางแล้วนี่
อะไรก็ได้
อยากทำไงบอกเร็ว ให้รุ่นพี่เต้นดีไหม เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร ทีละคนเลยเหรอ โอ้ย แนะนำตัวเองกับข้าแปลกๆ เอาใครหัวหน้าห้องรุ่นพี่กัน Stand up please เอาอยากให้พี่อ้ำทำอะไร พี่อ้ำมานี่เรา
พชรครูหน่อยพชรใช่เสียง
ถามน้องๆสิอยากให้พี่ทำอะไร ถามเลยเรื่องทุกคนถามเลย
เสียงหาย
กูลง YouTube
ไม่ยากคนมีเล่นเลยอ่ะ